สวัสดีครับร้านกรนะครับ อ่าร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ ก็ร้านเปิดทุกวันนะครับ ปิดอ่าเปิดหกโมงเช้านะครับ ปิดประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับ ใครมาดึกก็โทรมาโทรมาบอกก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมขอสามนาทีแรกนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้าได้ดูอัลบั้มแล้วก็วิธีเลือกซื้อนะครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ เจ็ดสิบแจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ Line นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่โทษกดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ at K R O N นะครับ K R O N นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย at นะครับ มี at ด้วยนะ K R O N นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ อ่ะ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กด กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลองหนึ่งนะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะ อย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า โทษที Shopee อ่ะ มาละนะครับ ลูกค้า อ่ะ ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะ ปุ๊บ อ่ะ เหมือนกัน ผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แวนเวิร์นะครับ วิธีให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook ไอ จี นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้ม กดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ ไลน์ นะครับ อ่ะ ตรงนี้คืออะไร ลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามัน มันหาไม่เจอมันเยอะ มันมี มันมีเป็นพัน มี มันมีเป็นพันๆนะนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว เจ็ดสิบ นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวก พวก Run Star Move อะไรพวกนี้นะ ซี เอ็กซ์ คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน แวนสามอัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้ หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าอ่ะผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ สมมุติว่า อ่ะ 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 เอาทำลาย อ่ะ ปุ๊บ นะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ
อ่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ อ่ะ กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ มาต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ มาพอดีเลยวันวาเลนไทน์นะครับ เป็นรุ่นนะครับ Legacy นะครับ หรือก็ ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเป็นตัววันวาเลนไทน์นะครับ อ่ะ ก็สินค้าที่จะได้นะครับ คือต้องได้กล่องอยู่แล้วนะครับ คือบางคนถามว่าได้กล่องด้วยไหม <coughs> ต้องได้อยู่แล้วนะครับ ก็กล่องแบบนี้นะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ อ่ะ ก็จะมี จะมีรูปรองเท้านะครับ ชื่อรุ่นนะครับ อ่า เท่าที่ชื่อรุ่นอยู่นี่นะครับ แล้วก็สีนะ Legacy อ่า Valentine Day นะครับ High High คือหุ้มข้อ โอ เอ็กซ์ คือไม่หุ้มข้อนะครับ แล้วก็ไซส์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ไซส์เนี่ย Converse มีสามตารางไซส์มันงงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องดูเลย ดูตัวนี้ตัวเดียว ซี เอ็ม คือความยาวเท้า ตัวนี้ใช้ตารางไซส์แจ็คนะครับ เจ็ด เท่ากับ สี่สิบ ยี่ ยี่ห้า ยี่ห้า เซน ถ้าเป็น All Star เจ็ด เท่ากับ สี่สิบ คือ ยี่สิบห้าจุดห้า เซนนะครับ ไซส์จะไม่เหมือนกันนะ อ่า โอเค ตัวพวกนี้ไม่ต้องดูหรอกลูกค้า บางคนสั่ง ยู เอส เอ้ย ยู เค ยู เค คือเบอร์ผู้หญิงนะครับ บางตัว บางตัวผู้หญิง บางตัว ยู เค กับ ยู เอส เท่ากัน บางตัวไม่เท่ากัน มันงง คือคุยเรื่องไซส์เนี่ยไม่จบนะครับ สำคัญสุดเลยนะครับ คือความยาวเท้านะครับ คือความยาวของรองเท้านะครับ ข้างในนะ ข้างใน ชัวร์สุดนะครับ อ่ะ อ่า ผลิตรอบเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ ผมขอเอากล่องเก็บก่อนนะครับ พอดีช่วงนี้ ช่วงนี้เล่น กำลังเล่นบอนไซอยู่นะครับ เลย เลย เลยซื้อที่วางมาให้นะครับ แจ๋วเลย แจ๋วเลยนะครับ อ่ะ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ซี เอ็กซ์ นั่นแหละครับ คือรุ่น รุ่นธรรมดานะครับ แต่เพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่มเป็นรุ่น Limited คือรุ่น รุ่นวาเลนไทน์นะครับ ก็คือตรงปักนะครับ ตรงสีทองนะครับ สีทอง ตรงนี้คือปักนะครับ ใช้ได้ปักเลยนะครับ ตรงขีดขีด ตรงขีดขีดเนี่ย ตรงขีดขีดเนี่ย ตรงขีดขีดตรงนี้นะ เป็นสกรีนนะครับ สกรีนนะครับ แล้วก็โซ่นะครับ คล้องนะครับ โซ่คล้องนะครับ ตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันมันเชื่อมต่อกับตาไก่ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อกับตาไก่ตัวนี้ ก็คือถ้าเกิดว่าจะถอดก็คือตัดตัวนี้ทิ้งเลยนะครับ อะไรไม่มีหายแยกนะครับ คือหายก็คือหายเลยนะครับ อ่า ตรงส้นนะครับ ตรงส้นก็มีตัวนี้นะครับ ตัวคล้องมาให้นะครับ แล้วก็มีแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้าแข็งนะครับ ตรงนี้ผ้าจะแข็งเลยนะครับ จะหนา จะแข็งด้วยนะครับ คือแบบไม่ได้แข็งเวอร์นะ คือแข็งนะครับ ตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น จะเป็นโลโก้สีชมพูนะครับ ตัดครีมนะครับ จะเป็นปั๊ม ปั๊มลงไปนะ ปั๊มลึกนะครับ สีชมพูคือจะเป็นปั๊มลึกลงไปนะครับ สีขาวจะนูนขึ้นมานะครับ ตาไก่สีทองนะครับ ตาไก่สีทอง ตัดด้วยเส้นสีชมพูนะครับ เส้นสีชมพูปึ๊บมาเลยนะครับ มันถึงข้างหน้าเลยนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ คือตรงเนี้ย อ่า วัสดุนะครับ วัสดุคือตรงนี้เป็นโฟมนะครับ เป็นโฟม กดแล้วนิ่มลงไป เห็นไหมลูกค้า บุบลงไปนะครับ นี่คือหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ชิ้นสีขาวนี่คือเอามาแปะ เอามาแปะ เอามาแปะทับนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ขาวล้อมรอบนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้พื้นนะครับ พื้นนะครับ ตรงสีครีมนี่คือเป็นพื้นตัวเดียวกับอันนี้นะครับ สามชิ้นนี้เอามาแปะอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงสามชิ้นนี้จะเป็นวัสดุพิเศษคือจะแข็งนะครับ ไม่ใช่โฟมแล้ว เพราะตรงนี้เป็นโฟมนะครับ ตรงนี้เป็นโฟม เนี่ย อันนี้เป็นโฟมนะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุ วัสดุของของพื้นออสตานั่นแหละนะครับ แข็งๆนะครับ ก็สวยดีนะครับ แปลกดีนะครับ ข้างหน้าก็แบบนี้เลยนะครับ สวยนะตัวนี้ผมชอบเลยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ซื้อใส่แล้ว มีอ้อโทษทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นไซส์ไซส์แจ็คใช่ไหมครับ แต่มันเริ่มนะครับ เริ่มยี่สิบสี่เซน คือเริ่มเบอร์หก ถึงแค่เบอร์เก้านะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่สั่งเบอร์เล็กมา คือบริษัทไม่มีผลิต คือผมมีแบบนี้ ร้านอื่นก็ต้องมีแบบนี้เหมือนกัน ร้านอื่นก็จะไม่มีเบอร์เล็กลงไป เพราะมันมีผลิตแค่นี้นะครับ คือง่ายๆเลยคือเบอร์หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่เบอร์เท่านั้น สิบ สิบเอ็ด ไม่มีผลิต เบอร์สี่ เบอร์ห้า ไม่มีผลิตนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ เพราะจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าเบอร์สี่เบอร์ขายดีอยู่แล้ว เบอร์สี่เบอร์ห้าเนี่ยผมต้องสั่งอยู่แล้วนะครับ คือยี่สิบสี่เซนเนี่ย ยี่สิบสี่เซนเนี่ย ลูกค้านึก นึกภาพนะครับ All Star กับแจ็ค อันนี้คือใช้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 ตารางไซส์แจ็คนะครับ All Star เบอร์ห้าคือยี่สิบสี่เซน แจ็ค เบอร์หกคือยี่สิบสี่เซน เพราะฉะนั้นมันคือเบอร์ห้าเหมือนเหมือนเหมือน All Star คือเริ่มต้นที่สามสิบเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะ คือบางทีคุยเรื่องเบอร์ลูกค้างง บางคนตัดสินใจซื้อสามวันอะคุยกันไม่จบนะครับ ซื้อไปใส่ไม่ได้ก็เปลี่ยน จบแค่นี้เองครับลูกค้า เรื่องไซส์ไม่ต้องคิดมาก คือลูกค้าซื้อไปปุ๊บใส่ไม่ได้ก็ส่งกลับมาเปลี่ยนจบแค่นี้ บางคนเสียเวลา สามสี่ วันกว่านั่งคิดเบอร์นะครับ ตรงส้นนะครับ ตรงดาวจะเป็นตัวนูนขึ้นมานะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวพื้นนี้นะครับ อ่า จะนูนขึ้นมานะ เห็นไหมนูนขึ้นมานะครับ จะนูนขึ้นมา สวยเลย ลายสวยดีนะครับ ตัวนี้ตอนนี้มีหลายสีนะของผมอ่ะ มีสีม่วง มีประมาณห้าสี มีประมาณห้าสีนะ เฉพาะรุ่นธรรมดานะ ไม่ใช่รุ่นนี้ อันนี้นะ อันนี้มีสีเดียวนะครับ อ่า โทษที เดี๋ยวแงะก่อนนะครับ <coughs> ตัวนี้พื้นถอดได้นะครับ เป็น เป็นตัวเดียวกับ ซี เอ็กซ์ นั่นแหละ ของแท้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ผลิตสองรอบนะครับ จำไว้เลยครับ ของปลอมก็ผลิตตลอดไม่มีวันหมดนะครับ มีสีเยอะกว่าของแท้ แล้วก็ลดราคาด้วยนะครับ อ่ะ ข้างในนะครับ ก็ พวกนี้เป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว อย่างที่ผมบอกนะ เวอร์ชันใหม่คือจะเป็น จะมีข้างในเป็นนวมนะครับ เป็นนวมข้างในนะครับ เป็นนวมนะครับ เห็นไหม เป็นนวมนวมนิ่มๆนะ เป็นผ้าชั้นหนึ่งนะครับ นวมนวมนะครับ อ่ะ ก็ตัวนี้พื้นตัวนี้นะครับ พื้นถอดได้ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตัว อีกข้างหนึ่งจะเป็นโลโก้ Converse นะครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็นโลโก้นี้นะครับ ก็คือ ซี เอ็กซ์ นะครับ คือชื่อรุ่นนะครับ ตัว C นะครับ กับตัว X นะครับ คือ ซี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ คือชื่อรุ่น Legacy ซี เอ็กซ์ นะครับ ข้างในก็ปกตินะครับ ก็คือเหมือนทั่วไปนะครับ เหมือนพวก All Star นะครับ ผ้านุ่มๆนิ่มๆนะ ก็ซอฟต์สีส้มนะครับ ก็ข้างในก็ตี ซี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลย <coughs> อ่า ตรง ตรงนี้เป็นแผ่นยางยืดนะครับ ลูกค้าเห็นไหมแผ่นยางยืดนะครับ อยู่ตรงข้างในนะครับ ไม่ ไม่ จะพูดว่าไง ไม่ได้ช่วย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ไม่ได้สำคัญนะครับ จะตัดก็ได้ จะ จะเอาไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกลาง ถ้าอยู่ตรงกลางนี้ก็คือไม่ต้องร้อยเชือกใช่ไหม แต่อยู่ตรงนี้มันต้องร้อยเชือกอยู่แล้ว เพราะมันหลุด เดินก็หลุดอยู่แล้วนะครับ คือ เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ บางคนนะครับ คือบางคนเนี่ย บางคนยังติด คือ คือ ผม ผมกราบขอโทษนะลูกค้า คือหัวสมองลูกค้าคือเลิกคิดเรื่องประเทศเถอะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ คือหมายความว่า ประเทศนี้ต้องแท้ ประเทศนี้ต้องปลอม แจ็คต้องประเทศนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือบางคนถามว่า ประเทศนี้ราคากี่บาท ประเทศนี้ราคากี่บาท คือมันไม่เกี่ยวเลย คือมันไม่เกี่ยวที่ประเทศเลยลูกค้านึกออกปะ คืออย่างเงี้ย อ่ะสมมติอย่างเงี้ย ลูกค้าเห็นไหมรองเท้าเนี่ยใหญ่แค่เนี้ย กล่องเนี่ย บางทีผมก็พูดทุกคลิป คือที่ผมพูดเนี่ย คือลูกค้ามาถามอ่ะ อย่างเงี้ย กล่องใหญ่เท่าหัวผมเนี่ย แผ่นรองสองแผ่นนะครับ ป้ายบอกประเทศแค่เนี้ย นิ้วโป้งเนี่ยลูกค้าเนี่ย แค่นิ้วโป้งเนี่ย อยากได้ประเทศอะไรครับ ของปลอมแม่งก็ดึงออก ก็ไปแปะเข้าไปใหม่ จบ แค่นั้นเองลูกค้า คือมันไม่ได้เกี่ยวที่ประเทศนะครับ จากประเทศอะไรก็ผลิตมันก็คือเหมือนเหมือนกัน คือหนึ่งรุ่น หนึ่งรุ่น ประเทศไหนผลิตคือหนึ่งรุ่น ก็คือรุ่นนี้ รุ่น Legacy One Valentine นะครับ จะจีนเวียดนาม อินโด อินเดีย อะไรก็แล้วแต่ คือมันก็คือรุ่นเดียวกัน คือรุ่นนี้ ราคาหนึ่งราคา ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าประเทศจีนผลิต สามพันเก้าร้อย ประเทศเวียดนามผลิต สี่พัน ไม่ใช่ คือมันเป็นราคาเดียวกันนะครับ คือบางทีอธิบายแล้ว ลูกค้างงอ่ะ ผมบอกเลยว่าลูกค้างง คือประเทศไหนผลิต มันก็คือเหมือนกันนะลูกค้า มัน มันแค่ป้ายอยู่ข้างในมันไม่สำคัญเลยอะ ผมพูดตรงๆนะ คือลูกค้าเอา ผมขอโทษนะ เอาเวลามาถามประเทศเนี่ย ลูกค้ามาถามดีกว่าว่าสินค้าโอเคไหม มี มีหลุด มีกาวหลุดอะไรอย่างนี้ไหม ดีกว่าอีกนะครับ ไปถามประเทศคือมัน มันไม่จำเป็นเลยลูกค้านะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็ไม่พูดแล้วผมเหนื่อยบางทีเหนื่อย <coughs> อุ้ยอ่ะแล้วก็ตรงลิ้นนะครับ ตรงลิ้นมีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนกับไอ้รุ่น รุ่น ซี เอ็กซ์ ธรรมดานะ ซี เอ็กซ์ ธรรมดาก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงสีแดงเนี่ยมันจะเป็นแบบยางนะครับ เป็นยางแบบนิ่มๆนะ เป็นนูน เป็น เป็น เป็นตัวนูนขึ้นมานะ นิ่มๆนะครับ นะครับ นิ่มๆ ตัวเนี้ย เวลาใช้แปรงนะ ใช้แปรงตรงนี้นะ อย่าใช้แปรงแข็งนะ เพราะผมว่ามันกลัวมันหลุด คือมันเหมือนเป็นยาง ดึงขึ้นมาแล้วมันจะหลุดได้นะครับ ตรงเนี้ย อ่ะ ก็ ก็ ก็คอยระวังด้วยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ ก็ลองดูลูกค้า ตัวนี้นะครับ ราคาป้ายนะครับ ราคาป้ายนะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับ ผมว่าถูกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ารุ่นธรรมดาเนี่ย สามพันเก้าร้อย ตัวนี้พิเศษนะครับ พิเศษโซ่ขึ้นมานะครับ พิเศษตรงนี้ปักขึ้นมา แต่ราคาเท่า แต่ราคาเท่ากันนะครับ มันก็เลยผมว่ามันไม่แพงนะครับ <coughs> อ่ะ ก็ลองดูลูกค้าใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ถึง ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ มีแค่สี่เบอร์นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ยังไงฝากร้านกรด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆผมจะมานำเสนอให้นะครับ สวัสดีครับ